วันที่แปดครับ เราเดินทางออกจากเมืองยะโฮบาลูนะครับ ก็ตรงมุ่งหน้าขึ้นเหนือครับ โดยใช้เส้นทางทางฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซียนะครับ แล้วเมื่อคืนนี้เราก็ไปกินเที่ยวกันในสิงคโปร์นะครับ โดยใช้รถบัสครับในการที่จะเข้าไปในสิงคโปร์นะครับ วิธีนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอะไรที่ประหยัดที่สุดนะครับ แล้วเราก็กลับมานอนที่มาเลเซียนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อเราเข้าไปนอนที่สิงคโปร์นี่จะเป็นอะไรที่คืนหนึ่งต้องมี สี่พัน นะครับที่นั่น ก็ยังไงก็ลองดูครับ เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดในการเที่ยวในสิงคโปร์นะครับ แล้วคืนนี้ครับเราจะแวะไปนอนกันที่เมืองเล็กๆครับ เป็นเมืองในชนบทของประเทศมาเลเซียนะครับ เมืองนี้ชื่อว่าเอนดาวครับ โดยเราก็ผ่านมา แปด วันแล้วนะครับของการเดินทาง เสื้อผ้าก็หมดครับ ต้องซักกันแล้วครับคืนนี้
จากการเดินทางมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็เข้าเป็นวันที่แปดละเสื้อผ้าเราเริ่มร่อยหรอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในทริปนี้เราก็ต้องเอามาเตรียมเพื่อที่จะใช้การซักผ้าระหว่างเดินทางนะครับ
ตรง
ข้างนอกฝนก็ตก